วันนี้ลมดีครับ จุฬาของใครครับเนี่ย
คนรอครับคนรอ
นี่ครับ จุฬากับสองห้องครับ สองห้องของผม ลมดีมากครับวันนี้ พายุเฮอริเคนใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ะ ถ่ายเลยเพื่อน ซุ่มไปเห็นว่าวเนี่ย
ไอ้แดงไม่รู้มือละ
ใช่มันเนี่ยมันอยากออกกล้อง
ไอ้ไม่รู้มือเดียวดึงแบบแม่เลย
เห็นบ่
ไอ้แดง
เอ้ย เสียงธนูมาแล้ว
ดีดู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 
ถ่ายมันในตีมันอยากออกกล้อง เห็นบ่
เห็นอยู่
นี่ครับ ลมแรงจัดๆเลยครับ
แม่นแล้วลมแรงแรงเลย
ในเบา
หาอยากกินรีบาวธนู
ๆนี่เด็เห็นแล้วครับ
เออเออเออไม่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 
นี่จุฬาครับ เอ้ย โฟกัสเสย นี่ครับจุฬา
แค่นี้นะครับ
นี่ครับผูกไว้
วัวมาดึงตัว
ในระเบ้า นี่ครับ หางยาวมาก คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ จะไปนอนนาต่อแล้ว